เอาละครับเคล็ดลับวันนี้ผมจะมาบอกนั่นก็คือวิธีการวางกระสอบปุ๋ยนะครับ จะมีการวางอยู่สองแบบนะครับ วางลักษณะการวาง แบบแรกนั่นก็คือแบบเป็นขาครับเขาเรียกเป็นขาดูนะครับจะไขว้กันตัวนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวมาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เขาเรียกจะตัวนี้ดีกว่า อันนี้ครับเขาจะวางตัวนี้เขาเรียกขาห้านะครับขาห้าเขาจะวางสามสาม สามสามแล้วก็สาม สามเสร็จปุ๊บก็จะมีสองครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นขาหกนะครับขาหก อ่าขาหกอ่าตัวนี้เขาเรียกขาหกสามสามสามแล้วก็สามสามนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือรูปแบบการวางกระสอบนะครับกระสอบปุ๋ยก็ได้กระสอบหัวอาหารก็ได้กระสอบอะไรก็ได้นะครับแต่ อีกกระสอบหนึ่งเขาจะวางอย่างนี้นะครับนะตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ เขาจะวางเป็นกีบเขาเรียกเป็นกีบนะครับ ไทยสารเขาเรียกเป็นกีบหนึ่งสองสามเรียงกันขึ้นมาเลยนะครับคล้ายๆกระสอบข้าวนะครับ นะคล้ายๆกระสอบข้าวนะครับเขาก็จะวางตรงๆขึ้นมาอย่างนี้ตัวนี้มีสิทธิ์ล้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีสิทธิ์ล้มครับตัวนี้เป็นขาเก้านะครับขาเก้า แต่ถ้าเกิดมีพาเลทก็จะวางบนพาเลทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับการวางกระสอบปุ๋ยไม่ให้ล้มนะครับยิ่งถ้าเกิดสูงๆเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าวางแบบ วางวางเป็นอย่างเงี้ยวางไม่ได้นะครับ วางเป็นอย่างเงี้ยวางไม่ได้เราต้องวางเป็นอย่างเงี้ยครับขา ไขว้กันหัวท้ายสลับกันไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขาเก้าก็คูณเก้าขาห้าก็คูณห้าไปเรื่อยๆนะครับนับก็นับง่ายเช็คก็เช็คได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นเคล็ดลับในการวางกระสอบปุ๋ยนะครับอยากจะทราบเทคนิคนะครับทั้งร้านเคมีเกษตรด้วยกันนะครับร้านร้านปุ๋ยด้วยกันหรือว่าจะว่า ใครที่อยากจะสนใจในเนื้อหานี้นะครับก็สามารถจะติดตาม แล้วก็ กดติดตามได้นะครับอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ